สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมพาพี่พาน้องมาชิมสาหร่ายขาวทะเลเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแบบที่เขาหมักเกลือมานะคะ เฮาก็มาล้างเกลือล้างหยังแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ให้เขาอ่อนโตขึ้นมา แล้วเฮาก็มาเฮ็ดยำกินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีปลาหมึกมาใส่นำแหน่จักหน่อย พอมีรสชาติเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดนำค่ะ รสชาติดี เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ ชิมเห็ดก่อน ถุงหนึ่งยังก็มีหลายอยู่นะจ๊ะ อย่าแช่นานเกินไปเด้อค่ะเด้อ มันจะนิ่มนี่ ของอ้อมนี่ก็อยู่ในน้ำโดนโพดนี่ ตอนแรกแช่พอดีพอดีอะ มาแช่ในน้ำยำโดนโพด เอาไว้นี่ก่อน พวงใหญ่ๆ ปลาหมึก ลักษณะเขาจะแบบนี้ คล้ายๆ กับพวกสาหร่ายหรือว่าอันปะการังเนี่ย คล้ายปะการัง ครั้งแรกนะคะ สาหร่ายเขาก็มีหลายแบบ ค่อยๆ สั่งมาซิมมึงนะคะ แต่ยังบ่เคยกินก็ลองซิมมึงนะ ซุมื้อนี้ว่าแต่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้กินแล้ว แซ่บ เปื้อนปากค่ะ ยังมีเหลืออยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเส้นเพิ่นขาด เป็นเส้นสั้นๆ มื้อนี้ก็มาซิมแค่นี้กันก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าแช่น้ำไว้โดนคักหลายเด้อค่ะเด้อ เส้นสิอ่อนโพด เอาแบบให้มันกรึบๆ กรึบๆ นะคะ จะแซ่บเนาะ มื้อนี้แช่อยู่ในน้ำยำโดนโพด มันก็อ่อนเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าก็สรุปแล้วก็แซ่บอยู่ค่ะ ผู้ใดอยากทดลองชิมก็ค้นหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเนาะ หลายช่องทางอยู่ค่ะ เฮาก็สั่งมาชิม มากินเบิ่งจักเทื่อหนึ่ง เฮาสิได้ฮู้ว่ารสชาติเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ คันเฮาบ่มัก เฮาก็จั่งบ่ต้องสั่งมากินอีกเนาะ คันเฮามัก เฮาก็สั่งมากินเรื่อยๆ เนาะ ซุมื้อนี้สะดวกสบายค่ะ ว่าแต่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้กินแล้วนะคะ กับเงินเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนคือเก่าเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนเด้อค่ะเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่ คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไป ให้กำลังใจอ้อมๆ คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ FC เนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า